วันนี้ก็กลับมา พบกับช่อง Be Fresh Tour กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มา เที่ยวจังหวัดจังหวัดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในบริเวณภาคกลางของประเทศไทยนะครับ บริเวณ แม่น้ำท่าจีนหรือแม่น้ำสุพรรณบุรีนั่นเองนะครับ ก็คือเมืองสุพรรณบุรีนะครับ เมืองนี้นะครับถือว่ามีความสำคัญมากนะครับในประวัติศาสตร์ของไทยนะครับ เพราะว่าเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ ความเป็นมาอันยาวนานนะถ้าเกิดเรานับตั้งแต่ในสมัยสุโขทัยเพราะว่าเราเจอ ชื่อเมืองสุพรรณภูมิหรือสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับในศิลาจารึกหลักที่1ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมาตั้งแต่ช่วงสุโขทัยนะครับก็คือประมาณพุทธศตวรรษที่19นะครับกลางพุทธศตวรรษที่19ทีนี้ พอ อยุธยานะฮะสถาปนา การเป็นศูนย์กลางอำนาจ ต่อมาบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับอยุธยาก็มีเบสหรือฐานอำนาจนะครับมาจากสองกลุ่มขั้วอำนาจหรือ2เมืองด้วยกันก็คือลพบุรีกับสุพรรณภูมินั่นเองเพราะฉะนั้นในช่วงแรกหรือช่วงอยุธยาตอนต้นเนี่ยก็จะมีกษัตริย์ของราชวงศ์ทางราชวงศ์ละโวหรืออู่ทองเนี่ยนะครับกับราชวงศ์สุพรรณภูมิเนี่ยสลับกันขึ้นครองราชย์แต่ท้ายที่สุดก็เป็นราชวงศ์สุพรรณภูมิที่ครองราชย์ยาวนานนะครับ มาจนถึงสมเด็จ พระมหินทราธิราชเลยนะฮะเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์สุดท้ายของราชวงศ์สุพรรณภูมิก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นราชวงศ์สุโขทัยหรือราชวงศ์พระร่วงโดยสมเด็จพระมหาธรรมราชานะครับ ทีนี้ผมมาอยู่บริเวณฝั่งตะวันตกของแม่น้ำสุพรรณบุรีนะครับ ก็พามาเที่ยวที่วัดวัดหนึ่งซึ่งก็เป็นวัดที่มีหลักฐานนะครับทางโบราณคดีโดยเฉพาะงาน สถาปัตยกรรมนะครับงานศิลปกรรมสถาปัตยกรรมประติมากรรมเนี่ยที่บ่งบอกให้เห็นถึงว่าพื้นที่ฝั่งตะวันตกของ แม่น้ำสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่ดั้งเดิมนะฮะของเมืองสุพรรณบุรีเลยนะครับมาตั้งแต่ประมาณ พุทธศตวรรษที่ 19 ก็คือร่วมสมัยเดียวกับสุโขทัยนั่นแหละนะครับทีนี้มันก็จะมีเจดีย์อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับซึ่งก็เป็นเจดีย์ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็บ่งบอกให้เห็นถึงอิทธิพลนะฮะของงาน ศิลปะที่ส่งผ่านนะฮะมาจาก ทางเหนือนะครับ ทางเหนือนี่คือหมายถึงกลุ่มอาณาจักรล้านนาหมายถึงหริภุญชัยล้านนาอาจจะผ่านสุโขทัยลงมาด้วยนะครับแล้วก็มาเจอที่สุพรรณบุรีนะครับเจดีย์ข้างหลังผมนี้เราเรียกว่าเจดีย์ทรงปราสาทยอดนะครับเจดีย์ทรงปราสาทยอดนิยามความหมายก็คือเป็นเจดีย์ที่มีลักษณะของเรือนธาตุนะครับแล้วก็มีเจดีย์อยู่บนยอดของเรือนธาตุนั่นเองนะครับ ก็อาจจะมีต้นเขาต้นแบบมาจาก งานสถาปัตยกรรมแบบพุกามหรือพม่าที่เราเรียกว่าเจติยวิหารก็คือเป็นอาคาร สี่เหลี่ยมขนาดใหญ่เนี่ยแล้วคุณก็เดินเข้าไปได้แล้วก็มี ด้านบนก็จะเป็นยอดเจดีย์อยู่ด้านบนขนาดใหญ่นะครับ ทีนี้ทางล้านนาก็ลดรูปลงมาเหลือ เป็นเจดีย์ปราสาทยอดที่มีขนาดเล็กลงแล้วก็คนเนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้นะครับมีลักษณะเป็น ทึบตันนะฮะคือเข้าไปไม่ได้นั่นเองนะครับทีนี้ลักษณะของเจดีย์ทรงปราสาทยอดเนี่ยที่วัดพระรูปนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระรูปอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยก็ มีลักษณะที่เป็นเจดีย์ทรงปราสาทยอดที่มี ความพิเศษก็คือมีเรือนธาตุนะคะ2ชั้นด้วยกันเรือนธาตุก็คือตรงบริเวณส่วนกลางนะครับซึ่งก็จะมีลักษณะเป็นผังสี่เหลี่ยมนะครับผังสี่เหลี่ยมแล้วก็มีการทำเป็นซุ้มจระนำทั้ง4ด้านประดิษฐานพระพุทธรูปยืนนะฮะส่วนเรือนธาตุชั้นที่2เนี่ยก็จะเป็นเรือนธาตุที่มีลักษณะเป็นแปดเหลี่ยมนะครับซึ่งแล้วก็มีซุ้มจระนำอยู่ทั้งแปดเหลี่ยมอันนี้เขาโครงเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าน่าจะมาจาก รัตนเจดีย์นะครับที่วัดจามเทวีที่ลำพูนก็คือศิลปะหริภุญชัยก็คือมีอายุในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่18ส่วนวัดพระรูปเนี่ยก็น่าจะอยู่ในช่วงหลังลงมานะครับก็คือประมาณพุทธศตวรรษที่19นั่นเองนะคะ ส่วนด้านบนก็คือเจดีย์ทรงระฆังนะครับ ที่มีลักษณะยืดสูง เล็กๆนะครับสูงขึ้นไปเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมบ้างว่ามีอะไรกันบ้างนะครับก็จะมีฐานนะฮะฐานเขียงอยู่นะครับรองรับฐาน บัวคว่ำบัวหงายนะครับแล้วก็ทำเป็นเส้นลูกแก้วอกไก่2เส้นอันนี้ก็บ่งบอกให้เห็นถึงอิทธิพลของศิลปะล้านนาได้เป็นอย่างดีนะครับ มีผัง ย่อมุมหรือยกเกตนะครับแล้วก็มีมุมขนาดไหนมุมขนาดใหญ่เนี่ยใหญ่ที่สุดแล้วก็มีมุมขนานนะครับ ส่วนเรือนธาตุอย่างที่บอกไปว่าเรือนธาตุที่มีผังสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับก็จะอยู่ บนฐานบัวคว่ำบัวหงายมีการทำเป็นซุ้มจระนำนะครับทั้ง4ด้านมีการเพิ่มมุมหรือย่อมุมหรือยกเกตด้วยนะครับ เทคนิคการก่อสร้างนะฮะสร้างด้วยอิฐสอดินนะครับแล้วก็ฉาบปูนซึ่งปูนเนี่ยก็หลุดลอดออกมาสักส่วนใหญ่แล้วนะครับพระพุทธรูปก็หายไปแล้วนะครับ ส่วนเรือนธาตุชั้นที่2ก็จะเป็นลักษณะเป็นเรือนธาตุในผังแปดเหลี่ยมแล้วก็จะมีการทำเป็นซุ้มจระนำพระพุทธรูปยืนทั้งแปดเหลี่ยมนะฮะก็คล้ายคลึงกับที่รัตนเจดีย์ที่วัดจามเทวีที่ลำพูนเลยนะครับถัดขึ้นไปคือส่วนองค์ระฆังเนี่ยนะฮะก็จะมีลักษณะการทำเป็นผังแปดเหลี่ยมนะครับเป็นชั้นบัวคว่ำบัวหงายนะครับแปดเหลี่ยม3ชั้นด้วยกันรองรับองค์ระฆังขนาดเพรียวแหลมเล็กนะฮะอยู่ด้านบนยอดแล้วก็มี บัลลังก์นะฮะบัลลังก์ ก็จะมีลักษณะเป็นแปดเหลี่ยมก้านฉัตรบัวฝาละมีนะครับส่วน ยอดเนี่ยปล้องไฉนปลีเนี่ยก็พังลงมาหมดแล้วนะครับซึ่งโดยสรุปเนี่ยนะฮะสันนิษฐานว่าเจดีย์ทรงปราสาทยอดที่มีอิทธิพลของศิลปะหริภุญชัยล้านนาเนี่ยแล้วก็สุโขทัยเนี่ยนะครับ ลงมาเนี่ยน่าจะมีอายุในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 19 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 20 นะครับ ความเป็นล้านนาแน่นอนบอกไปแล้วว่ามีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงปราสาทนะครับมีผังแปดเหลี่ยมคล้ายๆกับเจดีย์รัตนเจดีย์ที่วัดจามเทวีอาจจะมีการประดับสถูปิกะตรงมุมเหนือเรือนธาตุที่เป็นสี่เหลี่ยมด้วยนะครับทั้ง4มุมถ้าทางเหนือก็จะเรียกว่าเจดีย์ทรงปราสาท5ยอดนะครับ ส่วนลักษณะของสุโขทัยนะฮะจากหลักฐานที่กรมศิลปากรขุดเจอเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นลักษณะของซุ้มนะครับซุ้มหน้านางแบบสุโขทัยแล้วก็พระพุทธรูปยืนก็น่าจะเป็นพระพุทธรูปปางลีลาหรือปางถวายเนตรอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็เป็นอิทธิพลของศิลปะสุโขทัยเพราะว่าในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 เนี่ยอำนาจของอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีมากนะครับตรงบริเวณลุ่มน้ำยมแล้วก็ส่งอิทธิพลลงมาทางลุ่มน้ำเจ้าพระยาท่าจีนนะฮะ แล้วอาจจะมีความสัมพันธ์เชิงเครือญาติด้วยในช่วงประมาณ ต้นพุทธศตวรรษที่ 20 ก็คือในช่วงของพญาลิไทกษัตริย์ของสุโขทัยซึ่งก็ทรงมีน้องสาวนะครับพระเชษฐาเนี่ยก็เป็นพระมเหสีของ คุณหลวงพ่องั่วหรือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1 คุณหลวงพ่องั่วซึ่งก็เป็นกษัตริย์ของ เมืองสุพรรณภูมิหรือสุพรรณบุรีนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นมันมีความสัมพันธ์ทางทั้งเครือญาตินะฮะศาสนา ส่งผ่านนะครับไปจากทั้งทางสุพรรณบุรีขึ้นไปสุโขทัยหรือสุโขทัยลงมาที่ ลุ่มน้ำ สุพรรณบุรีท่าจีนด้วย เจดีย์องค์นี้ก็ไปคล้ายคลึงกับ เจดีย์วัดพระแก้วด้วยนะครับเจดีย์ทรงปราสาทยอดที่วัดพระแก้วที่เมืองสรรบุรีคือเมืองปัจจุบันคือชัยนาทนะสมัยก่อนเราก็จะเรียกว่าเมืองแพรกศรีราชานะครับปัจจุบันก็คือชัยนาทนั่นเองก็จะมีเจดีย์ทรงปราสาทยอดแบบนี้นะครับที่วัดพระแก้วส่วนที่สุพรรณบุรีก็คือวัดพระรูปนะครับเจดีย์ทรงปราสาทยอดที่วัดพระรูปเนี่ยก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์เดี๋ยวจะพาไปดูอีกวัดหนึ่งคือวัดไก่เตี้ยอันนั้นจะเป็นเจดีย์ทรงปราสาทยอดที่มีผังแปดเหลี่ยมเลยนะครับก็จะไปคล้ายคลึง มากกว่านะครับที่วัดพระรูปนะครับคือคล้ายคลึงกับรัตนเจดีย์ที่ลำพูนมากกว่าที่วัดพระรูปนะครับ เพราะว่าก็จะไม่มีเรือนธาตุสี่เหลี่ยมนะประดับอยู่นะครับเรือนธาตุก็จะเป็นแปดเหลี่ยมเลยอยู่ที่อำเภอศรีประจันนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะฮะ ซึ่งก็วัดนี้ก็ ร่มรื่นนะครับแล้วก็มี วิหารเก๋งจีนอยู่ทางด้านซ้ายมือผมด้วยซึ่งก็อาจจะสร้างขึ้นในสมัยหลังนะครับส่วนเจดีย์พระรูปเนี่ยวัดพระรูปเนี่ยเจดีย์ทรงปราสาทยอดเนี่ยก็มีการบูรณะเพิ่มเติมนะครับ น่าจะในสมัยต่อมาคือน่าจะในสมัยอยุธยานะครับอาจจะเป็นอยุธยาตอนกลางนะครับแล้วก็มีการทำเป็นฐานนะครับฐานเชื่อมต่อมากับวิหารเก๋งเนี่ยนะครับในสมัยรัตนโกสินทร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงบริเวณนี้ก็แสดงให้เห็นถึงการอยู่สืบเนื่องกันของ ผู้คนหรือชุมชนของเมืองสุพรรณบุรีมาตั้งแต่ประมาณพุทธศตวรรษที่ 19 แล้วนะครับ ยาวนานมากเลยจนถึงปัจจุบันนี้ วัดพระรูปก็มีสิ่งก่อสร้างที่เป็น อะไรอะเป็นโบสถ์วิหารในยุคปัจจุบันนะครับ ก็มีการ ใช้ประโยชน์ในเชิงหน้าที่กันต่อมาอย่างเรื่อยๆนั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีโอกาสได้มาเที่ยวที่วัดพระรูปนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีก็มาดู ลักษณะ อิทธิพลนะของงานศิลปกรรมในด้าน เจดีย์เนี่ยนะครับจากทางเหนือก็คือหริภุญชัยล้านนาลงมาที่สุพรรณบุรีด้วยนะครับก็คือเจดีย์ทรงปราสาทยอดที่วัดพระรูปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันว่า ครับอันนี้ก็เป็น ภาพรวมนะครับของเจดีย์วัดพระรูปนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งวัดนี้ก็ตั้งอยู่บริเวณทางฝั่งทิศตะวันตกของแม่น้ำสุพรรณบุรีนะครับหรือแม่น้ำท่าจีนนั่นเองนะครับ เจดีย์วัดพระรูปนี้นะครับ เราจะเรียกว่าเจดีย์ทรงปราสาทยอดนะครับซึ่งเป็นอิทธิพลทางศิลปะของทางหริภุญชัยล้านนานะครับลงมาที่สุพรรณบุรีโดยที่มีลักษณะการผสมผสานของศิลปะสุโขทัยด้วยนะครับลักษณะเจดีย์ของเจดีย์ทรงปราสาทยอดที่วัดพระรูปเนี่ยนะครับ วัสดุหลักก็คืออิฐและเทคนิคการสร้างก็คือการ ก่ออิฐแล้วก็สอดินนะครับแล้วก็ฉาบปูนซึ่งเราก็จะเห็นบางส่วนที่ยังมี หลักฐานที่เป็นปูน ฉาบอยู่บางส่วนนั่นเองแต่ส่วนใหญ่ก็หลุดลอกออกมาหมดแล้วนะครับ ลักษณะองค์ประกอบโดยรวมของเจดีย์ทรงปราสาทนะครับที่วัดพระรูปเนี่ยนะครับก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกันคือส่วนฐานส่วนกลางแล้วก็ส่วนยอดนะครับส่วนฐานก็คือจะมีฐานเขียงนะครับแล้วก็จะมีชั้นบัวคว่ำบัวหงายนะครับประดับด้วยเส้นลูกแก้วอกไก่2เส้นนะครับอันนี้ก็เป็นอิทธิพลของงานศิลปะแบบล้านนานะครับที่เรารู้ได้เลยนะฮะว่าอิทธิพลจากล้านนาลงมานะครับ ฐานบัวคว่ำบัวหงายเนี่ยนะครับก็จะรองรับเรือนธาตุชั้นที่1นะครับเรือนธาตุชั้นที่1เนี่ยก็จะอยู่ในผังสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะซึ่งก็มีการยกเก็บนะครับหรือเพิ่มมุมโดยที่มีมุมประธานเนี่ยใหญ่กว่ามุมขนาบนะครับแล้วก็มีการทำเป็นลักษณะเป็นบัวคว่ำบัวหงายด้วยประดับลูกแก้วอกไก่นะครับด้านบน2เส้นด้านล่าง2เส้นแล้วก็ตรงกลางของเรือนธาตุเนี่ยก็จะมีซุ้มจรนามประดิษฐานพระพุทธรูปยืนนะครับซึ่ง ในภาพเก่าเนี่ยก็จะมีเป็นปูนปั้นที่ประดับอยู่ตรงซุ้มจระนำซึ่งน่าจะเป็นอิทธิพล ของศิลปะสุโขทัยนะครับทั้งพระพุทธรูปแล้วก็กรอบซุ้มจระนำนะครับก็คือซุ้มหน้านางนั่นเองส่วนพระพุทธรูปยืนก็อาจจะหมายถึงเป็นพระพุทธรูปปางลีลาที่เป็นอิทธิพลของศิลปะสุโขทัยได้นะครับ ส่วนถัดขึ้นไปก็จะเป็นส่วนที่เป็นเรือนธาตุชั้นที่2นะครับก็จะมีฐานที่มีฐานรองรับนะครับอยู่ในผังแปดเหลี่ยมรองรับตัวเรือนธาตุอยู่ในผังแปดเหลี่ยมแล้วก็มีการทำเป็นลูกแก้วอกไก่2เส้นด้วยนะครับมีการทำเป็นซุ้มจรนำประดิษฐานพระพุทธรูปยืนทั้ง8มุมนะครับ8ช่องด้วยกันอันนี้ก็เป็นอิทธิพลของหริภุญชัยอย่างชัดเจนถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ไปเที่ยวที่วัดจามเทวีนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเนี่ยที่เจดีย์รัตนเจดีย์ก็จะ นึกภาพออกได้เลยว่าที่นั่นเนี่ยน่าจะเป็นต้นเขานะครับส่งอิทธิพลมายังเจดีย์วัดพระรูปที่สุพรรณบุรีด้วยซึ่งที่รัตนเจดีย์ที่ลำพูนเนี่ยก็อาจจะมีนะครับต้นแบบมาอีกทีหนึ่งนะครับมาจากเจดีย์ทรงปราสาทในศิลปะ ทวาราวดีแต่ว่าศิลปะทวาราวดีเนี่ยไม่เหลือหลักฐานให้เราดูแล้วนะฮะซึ่ง การสร้างเจดีย์ทรงปราสาทเนี่ยก็จะนิยมมา อาจจะสืบทอดมาตั้งแต่อินเดียนะคะแล้วส่งผ่านมายังพม่านะคะแล้วก็ส่งเข้ามาในสมัยทวาราวดีแล้วก็หริภุญชัยล้านนานะครับสุโขทัยลงมาจนถึงในสมัยอยุธยาตอนต้นนั่นเองนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็คือ ต้นเรื่องนะหรือต้นเค้าของการสร้างเจดีย์ทรงปราสาท ส่วน ลืมพูดไปนะครับ ตรงบริเวณเหนือเรือนธาตุที่เป็นผังสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับก็อาจจะมีการประดับสถูปิกะสถูปิกะก็คือเป็นเจดีย์จำลองนะครับซึ่งประดับอยู่ทั้ง4มุมคือทางล้านนาเนี่ยถ้ามีการทำสถูปิกะอยู่ทั้ง4มุมแล้วก็มีเจดีย์ประธานอยู่ตรงกลางก็คือเจดีย์ทรงปราสาท5ยอดนั่นเองนะครับ อย่างเช่นเจดีย์ทรงปราสาท5ยอดที่วัดเกาะกลางนะฮะเจดีย์เชียงยืนแบบนี้นะครับหรือเจดีย์ ที่วัดป่าสักที่เชียงแสนแบบนั้นนะครับทีนี้ถัดขึ้นไปนะคะเหนือเรือนธาตุแปดเหลี่ยมเนี่ยนะครับก็จะเป็นชั้นบัวคว่ำบัวหงาย3ชั้นที่ประดับด้วยเส้นลูกแก้วอกไก่นะครับทั้ง3ชั้นเลยรองรับองค์ระฆังนะฮะที่มีลักษณะสูงเพียวขึ้นไปเลยนะครับมีลักษณะเป็นคอดขึ้นไปแบบนี้นะฮะไม่ได้มีลักษณะเป็นหนา แบบเจดีย์ทรงระฆังแบบสุโขทัยหรืออยุธยานะฮะ ส่วนบัลลังก์นะครับอยู่ในผังแปดเหลี่ยมเหมือนกันนะฮะปล้องไฉนยอดเนี่ยหักพังลงมาหมดแล้วนั่นเองนะครับ เจดีย์ประธานวัดพระรูปเนี่ยกรมศิลปากรก็มีการขุดค้นทางโบราณคดีแล้วก็สันนิษฐานว่าน่าจะมีการซ่อมแซมบูรณะเนี่ย2ครั้งนะครับหลักๆก็คือในสมัยอยุธยาจะเป็นอยุธยาตอนกลางหรือตอนปลายแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือในสมัยรัตนโกสินทร์เพราะว่ามีการก่ออิฐ ล้อมรอบตัว เจดีย์นะฮะทรงปราสาทที่วัดพระรูปเนี่ยอีกทีหนึ่งไปเชื่อมต่อกับวิหารเก๋งนะครับซึ่งก็สร้างขึ้นในสมัยกรุงเทพด้วยนะครับก็ แสดงเห็นถึงการอยู่ต่อเนื่องนะครับของคนในพื้นที่ตรงบริเวณฝั่งตะวันตกของแม่น้ำสุพรรณบุรีนะครับอาจจะก็คือคนสุพรรณบุรีนั่นแหละนะครับอยู่กันมาอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่อาจจะตั้งแต่ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 19 อยู่ต่อเนื่องมาจนถึง ในสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับเจดีย์ทรงปราสาทแบบนี้เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยพบนะที่อยุธยาสักเท่าไหร่เราจะไปเจอเจดีย์ทรงปราสาท ที่คล้ายคลึงกับที่วัดพระรูปเนี่ยก็คือที่วัดพระแก้วนะครับที่เมืองสรรบุรีแพรกศรีราชาก็คือจังหวัดชัยนาทปัจจุบันนั่นเองนะรูปทรงคล้ายคลึงกันเลยนะครับเป็นเจดีย์ทรงปราสาทยอดที่มีอิทธิพลของหริภุญชัยล้านนาแล้วก็สุโขทัยลงมาพอช่วงนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ทางด้านการเมืองระหว่างสุพรรณบุรีหรือสุพรรณภูมิสุโขทัยหรือทางล้านนาเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกันอย่างมากเลยนะครับและต่อมาเนี่ยสุพรรณบุรีก็กลายเป็นเมืองที่เป็นเมืองพื้นฐานสำคัญทางอำนาจของกษัตริย์สายราชวงศ์สุพรรณภูมิที่จะขึ้นครองราชย์ต่อไปที่กรุงศรีอยุธยาด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครมีโอกาสก็ได้มาเที่ยวสุพรรณบุรีนะก็หนึ่งในวัดที่สำคัญนะฮะส่วนใหญ่ก็จะไปวัดป่าเลไลอะไรพวกนี้นะครับก็ยังมีวัดที่สวยๆอีกหลายวัดเลยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือวัดพระรูปนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปวัดไหนเดี๋ยวเราติดตามชมกันนะครับ
ถ้ามาลูกคนนี้เขายังไม่ไป ถ้าคนไม่ชอบ น้อยมานั่ง งานวัดงานบ้านอะไรก็โดดใกล้ๆมันไม่ไปเลยนะ มันก็ไปแล้วชายบางคนก็ นี่เลย ให้เบียร์ไปเท่าไหร่ว่า2,000ทำไมรถเก๋งไป ต้อยดาวหมดเลย2,000 ห้องเทพในรถเลยนะคิดดู แค่พัดลมมาตัวเท่านั้นมันรักเบี้ยตัวอะไรฟ้า เฮ้ย